สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้จะพามาชม พี่เหมียวค่ะ กับพี่น้องเขี้ยวเพชรเขามาเที่ยว พี่เหมียวมาเที่ยวหาเนาะ พี่เขี้ยวเพชรก็เลยดีใจเลยอยากเล่นกับพี่ ดูดูดู <laughs> หยอกหยอก ใครวะใครวะ เหมียวมันคิดถึงพี่อ่ะดูออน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 พี่อันนี้ก็เอ้ยนี่ก็อยากเล่นกับพี่พี่สาว หืม เหมียวเขามาหาเขาคลอดลูกแล้ว นี่เขาคลอดแล้วค่ะ มีท้องแฟบแล้ว แล้วก็ มีเด็กๆเขาดูดนมลูกเขา <laughs> พี่เหมียวใจดีนะ ใครวะใครวะเขี้ยวเพชรมันอยู่ไหนวะ อยากเล่นกับพี่เหรอหึหนู หึ พี่สาวมาหา พี่สาวมาหาพี่เหมียวมาหา พี่เหมียว เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีน้องเขี้ยวเพชรนะพี่เหมียวจะมานั่งเล่นมานอนประจำ พี่เหมียวห่วงเขาก็ห่วงเราอยู่เนอะ ไงสุดหล่อ ไปได้สุดหล่อมีเพื่อนเล่นเหรอฮะ ผมมีเพื่อนเล่นแล้วครับพี่เหมียวมาครับขอพี่เหมียวดูดนมเด็กป่ะหนู หนูหิวนมอยู่ป่ะ จะเอ๊ะไข่วะไข่วะไข่วะจะผุผุโผล่โผล่ดูน้องดิดูน้องดิ น้อง ดูน้อง ถึงพี่เหมียว พี่เหมียวหยอก อะไรอะไร พี่เหมียวห่วงห่วงห่วงพี่เหรอ หืมหนูห่วงพี่เหรอหืมหืม หืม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  หืมหืมหืม ดูแสบแสบ แสบ นะ อยากเล่นกับพี่เขา พี่เขาก็มาอ้อนพี่อยู่เนี่ย มามนวลเนียนวลเนียอยู่เนี่ย มาเล่นกับน้องไป <laughs> น้องมันอยากเล่นกับหนูอะไป ไปไปเดินสวนกัน สวนกันดีกว่าไปสวนบอลกันดีกว่าเรา เอ๊ะเอ้ย ไอ้เนี่ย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  ค่ะบรรยากาศเนาะยามเย็นเย็น ลมพัดเบาๆ สลับแรงบ้าง <laughs> นี่เนาะ พามาชมน้อง น้องเขาแวะมาหา มาเที่ยว อ้าว นู่นมาอีกตัวหนึ่งอ้าว หนูก็มาเหรอ หืม เดี๋ยวมาแปลว่าวันนี้ไม่หนาวและออกกันมาเป็นแถว ไม่ได้มาหนูเหมียวหิวข้าวปะ หืม ต้องมากินข้าวไง อ่านี่เขาพี่น้องกัน แต่ก็ไม่ค่อยถูกกัน <laughs> อ้าววิ่งไปไหนละ เพชรมานี่อย่าตามไปนะหนูรถ มาเมียวเมียวมานี่อย่าไป มาเมียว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  เมียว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  เมียวเมียว เราไปดูเขาก่อน มานี่หนูอย่าไปนะ รถมันเยอะ พี่เหมียวกลับบ้านแล้วเออหนูไม่ต้องไป เออนี่ค่ะน้ำปูนแดง ที่เราแช่ไว้เนาะมีใบ แช่ไว้แล้วเราจะเอาน้ำเอาไปรดเราจะรดทุกวันเลยเช้าเย็น เคี่ยวเพชร เราจะตามพี่เหมียวพี่เหมียวแกกลับบ้านไปแล้ว เขา <laughs> เป็นพี่น้องกันกับตัวเหมียวเมื่อกี้แต่ไม่ค่อยถูกกัน ท้องแก่กันทั้งคู่นะน่าจะเพิ่งออดทั้งคู่ ดูไอ้แสบแล้วก่อนโอ้ยวิ่งผ่าน เอ้ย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  ไอ้แสบเอ้ย ดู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  เป็นลิงเป็นข้างมาละ ไหนนะแม่เพชรอยู่ไหนวะเคียวเพชรมันอยู่ไหนนะ พี่เขากลับไปแล้วพี่เขากลับไปแล้ว เอ้ยเอ้ยใครวะใครวะ น้องล่อของพี่อยู่ไหนนะ ซุ่ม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  ใครวะใครวะใครวะจ๊ะ มาเนาะ พี่เขากลับไปแล้วหนู เคค่ะก็พามาชมเนาะบรรยากาศเย็นๆน้องเขี้ยวเพชรออกมาวิ่งเล่นนอกบ้าน พอดีมีพี่เหมียวมาด้วยก็เลย น้องมันดีใจเนาะมีพี่มาเล่นด้วย ซอยซอยซอย โอเคค่ะ เราพามาชมเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชมช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเขี้ยวเพชรด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมผม ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยเนาะขอบคุณครับ <laughs> เป็นลิงมาแล้วนู้น โอเคค่ะ สวัสดีนะคะยามเย็นท้องทุ่งนา ของเรา กับเจ้าตัวแสบ <laughs>